สวัสดีครับผม พ้อกันคือเก่าครับนี่ กับบ่าวเมืองศรี V สองครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิ พาพี่น้องมาเล่นทงครับมื้อนี้ มาซ้อมเบิ่งพญาใบครับนี่ เอ้ย มื้อนี้สิได้พ้อกับพ่อใหญ่ใบครับนี่พ่อใหญ่ใบกำลังแสดงพอดีเลยครับพี่น้อง มื้อนี้ก็อากาศดีแน่จักหน่อยครับมื้อนี้เพราะว่ามันยังเช้าอยู่ครับนี่ ต้นไม้ต้นนี้เข้าใกล้บ่ได้เด้อครับพี่น้องเด้อนี่ ขอบอกไว้ก่อนครับนี่ พี่น้องเอ้ย สุดยอดหลายครับพี่น้องก่อนขี่ไถลมลาบพาดไปเลยครับพี่น้องนี่ล่ะครับฝีมือพ่อใหญ่ใบทำการแสดงมื้อนี้ครับ ขี้ดินก็สิแน่นแน่จักหน่อยครับหลังจากบ่ได้ไถมาเป็นปีสองปีครับนี่ บ่ได้หว่านข้าวเลยครับปีที่แล้วนี่ กำลังสิมาเริ่มปีนี้แล้วครับนี่ ก็เลยให้พ่อใหญ่ใบไถหุดซะก่อนครับนี่ นี่ล่ะครับเป็นผลงานของพ่อใหญ่ใบครับของเช้านี้ครับนี่ แล้วไถแล้วปึ๊บแล้วก็สิ ดันดินให้เพิ่นนำเด้อครับมื้อนี้เป็นงานเหมาครับพี่น้อง เป็นงาน ดันดินสิเหมา อ่าคุณพี่คุณพี่เพิ่นสิเฮ็ดหม้องปลูกหญ้าไว้นำครับนี่ เฮ็ดหม้องปลูกหญ้าแต่ว่า จุดที่ว่าพ่อใหญ่ใบไถอยู่เดี๋ยวนี้เพิ่นสิหว่านข้าวครับพี่น้องนี่ แต่ว่าอยู่ด้านหลังผมนี่สิดันขึ้นเฮ็ดเป็นหม้องปลูกหญ้าครับพี่น้อง โอ้ยเสียงดุเสียงดันแต่เช้าเลยครับมื้อนี้ พ่อใหญ่ใบเฮากินข้าวกับหยังเนาะครับมื้อนี้ โอ้ ยพี่น้องเอ้ย อือ ขนาดดินแน่นๆครับพี่น้อง ก่อนขี้ไถล่มเป็นแถวเลยครับ ล่มเป็นแนวเดียวกันไปเลยครับพี่น้อง สุดยอดอีดีครับฝีมือของพ่อใหญ่ใบเฮามื้อนี้ โอ้ เบาๆครับเบาๆ อยู่ด้านข้างนี่ก็คุณพี่เพิ่นกำลังหว่านข้าวถ่าอยู่ครับนี่ แต่ว่าร่องนั่นสิเป็นตมแน่เด้อครับเด้อ บ่ฮู้ว่าพ่อใหญ่ใบสิไหวบ่ครับ โอ้ อู้ยพี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลีครับฝีมือคนใบนี่ ใบก็ใบแต่ปากครับ อย่างอื่นหูเรื่องเบิดคูอย่างครับพ่อใหญ่นี่ <coughs> อู้ สุดยอดอีหลีครับ ของรถไถฟอร์ดเฮามื้อนี้ครับเผาเดียวครับพี่น้อง <coughs> โอ้ถอยหลังยาวเลยครับ เออ แจ๋วเลยครับ นี่ละวิธีเก็บของกลางของพ่อใหญ่ใบครับ ก็สิอยู่ประมาณนี้ละครับนี่ นี่ละวิธีเก็บของกลางเพิ่นเลยล่ะครับนี่ ล็อกนี่ก็ประมาณโอ้หลายเติบครับนี่ไถบ่ถึงครึ่งชั่วโมงครับนี่ แล้วล่ะครับนี่ ถือว่าสุดยอดครับพี่น้อง นี่ครับข้างๆก็เขาเขียวขึ้นหลายแล้วครับนี่ นี่ครับอีกห้างต่อห้างหนึ่งครับนี่ต้นนี้ก็เข้าใกล้บ่ได้เด้อครับพี่น้องเด้อ ห้างต่อครับห้างบักใหญ่เลยครับพอดีคุณพี่เพิ่นได้เลี้ยงไว้ครับนี่
ไปเดี๋ยวพญานายจะพาเขาไปเบิ่งใกล้ๆ
ว้าย
เพื่อเพื่อนครับสิได้ฮู้ว่า อันนี้ไถนาน้องครับหน้าน้องฮักแล้วนี่
เว้าเล่นหรือเว้าอีหลีเนาะว่าติ
เว้าอีหลีได้นี่ว่า
ว้ายอย่า
ต่ออีหลีนะครับต้องให้เห็น้
อู
เนื้องานของการเลี้ยงต่อเด้อครับเด้อ
พอดีเพิ่น
แต่ก็บ่ได้เฮ็ดหยังเพิ่นดอกครับ
เพิ่นเลี้ยงไว้ครับนี่ดูบู๊ยห้างบักใหญ่เลยครับพี่น้องเอ้ยนี่
เด้อ
เห็นบ่ครับนี่
ครับผมเพื่อแฟนคลับเราต้องให้เห็นครับว่า บ่ได้เว้าเล่นครับเว้าอีเว้าอีหลีครับ
อู้ยเพิ่นเลี้ยงไว้ครับนี่
แม่นแม่นแม่นบ่แม่นห้างเดียวเด้อครับ
เอ่อ จักห้างของเพิ่นอยู่ในทุ่งทุ่งนาเพิ่น
อยู่ใส่สองห้าง
โอ้ย พุ่นครับห้างหนึ่งอยู่ตัวนั้นครับนั่นแต่ว่าบ่กล้าเข้าใกล้ดอกครับเข้าใกล้ได้ส่ำนี้ละ
พ่อใหญ่นายก็บ่กล้าเข้าใกล้กันอย่าย่านหัวงอก งอกอยู่แล้วเดี๋ยวมันสิเร็วกว่าเก่านะ
สิคักกว่าเก่าว่าติ
แม่น เดี๋ยวจะกลายเป็นผู้เฒ่าเดินย่อง
นี่ครับ กับอุ้มนี่ก็เข้าใกล้บ่ได้เด้อครับพี่น้องจังว่าบอกพ่อใหญ่ใบอย่าเอาท่อรถเข้าไปใกล้เด้อว่าซั่นเนาะ เดี๋ยวคันได้แตกนี่อยากหัวตัวครับพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าผู้ใบเราว่าบ่ใส่ปัญหาเราแขนผ่าเราว่า
อุ้ย บ่ใช่ปัญหาเพิ่นแขนพระเพิ่นนะเพิ่นมาคุยอีก เดี๋ยวฟ้า
อันนี้ห้างนั่น
ใสใสใส
แน่นั่นจะเห็นบ่น่ะ มันบินพึ่งมาวันนึงของก็หัวอายอยู่แล้ววะ
ใสใส
พอใหญ่ใบแล้ววะ นั่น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  นี่เห็นบ่น่ะต่อหางเสือน่ะ
โอ้
นั่นเห็นบ่น่ะ
เห็นแล้วครับพี่น้อง
เราบ่ได้เฮ็ดหยังก็บ่เป็นหยังดอก น้องเพิ่นเลี้ยงไว้ครับมันนี่
อุ้ยห่างโตห่างบักใหญ่เลยครับเห็นบ่น่ะ
แต่ละของแปลกครับของแปลกมันนี่ครับ
โอ้ยเพิ่นเลี้ยงไว้ครับเลี้ยงไว้ แต่ว่าอย่ามาซูนเพิ่นนั่นล่ะคันซูนนี่เป็นเรื่องทันทีเลยล่ะครับนี่
แม่นครับ
โอ้ นี่ล่ะครับพื้นที่ที่ว่า พ่อใหญ่ใบเพิ่นไถแล้วแล้วเพิ่นก็สิ ดันขึ้นนี่เลยครับพี่น้องนี่
ครับน้องเพิ่นสิปลูกหญ้าครับ
ดันขึ้นแล้วก็สิปลูกหญ้าเลยเห็นบ่นี่
ครับ เพราะว่าเพิ่นเลี้ยงควายไว้อยู่หั่นนั่น
อ๋อ
มึงควายพันธุ์ใหญ่ครับไปมึงบ่าวมึงสีผ้า
โหไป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 
บ่ ผมว่าโตละเกือบ ตันหนึ่งเหมือนเด้อมึงขนาดลูกมันยังงามเนาะ
โอ้ ได้ควายงามนำตัวนี่
แม่น
มีเตาถ่านพร้อม
ควายก็ตัวใหญ่ยังล่ะ
โอ้ เออ โอ้ ควายสามตัวมีแต่ตัวงามๆครับพี่น้องโอ้ยเกลี้ยงนำเนาะคือพี่เถอะวะ
อ้วนใหญ่
อย่างงามเลยตัวนี้โอ้ยอ้วนใหญ่แห้งครับ เออ โอ้ยอย่างงามเลยครับพี่น้องไอ้สามตัวครับมีแต่ตัวพี่ๆอ้วนๆครับนี่ นี่ครับวิธีกินน้ำเพิ่นครับนี่ แล้วก็เกี่ยวหญ้าให้กินน้ำครับนี่ โอ้พี่น้องเอ้ย เพิ่นเลี้ยงก็เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยเด้อครับพี่น้อง หญ้าก็หญ้าอยู่ทุ่งนาครับนี่ อือ พ่อใหญ่ใบสิเริ่มดันแล้วครับบัดนี้ เริ่มลงไม้ลงมือกันแล้วครับ อือ สายดันอย่างเดียวครับเฮามื้อนี้ นี่ล่ะครับบริเวณพ่อใหญ่ใบสิดันก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะครับนี่ ต้อง เอาดินมาอัดใส่มันเต็มไปเลยครับนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยอัดเต็มใบมีดมาเลยครับ บ่ได้ฟังเสียงเลยครับพ่อใหญ่นี่ใส่อย่างเดียวเลยครับมื้อนี้ ดันหน้าอย่างเดียวครับ นี่ล่ะครับหลังจากพ่อใหญ่ใบเพิ่นไถแล้วเพิ่นก็สิดันอย่างเดียวครับนี่อัดใส่นี่มันเต็มไปเลยครับพี่น้องนี่เสียไว้ถ้าปลูกหญ้าครับโอ้เสียงคำรามเลยครับมื้อนี้พี่น้องสิดันยากแน่จักหน่อยครับถึงบ่มีตอก็มันดินมันเปียกโพดครับนี่มันบ่พันใบมีดให้เลยครับพี่น้องเอ้ยแต่ว่าก็บ่ใช่ปัญหาครับนี่สำหรับพ่อใหญ่ใบรถไถฟอร์ดเฮาครับนี่เฮ็ดได้เบิดซุอย่างครับนี่เออโอ้ยพี่น้องเลยดันหน้าอย่างเดียวครับพี่น้องกำลังคล้องแรกครับกำลังเปิดงานได้คล้องแรกโอ้ระวังเตาถ่านเก่าเด้นี่ล่ะครับความคล่องโตของเพิ่นครับเผาเดียวครับพี่น้องแต่ว่าคนขับสองเผาครับมื้อนี้ฟอร์ดแต่งรอเฮาครับมื้อนี้โอ้ยเสียงก็ได้ใจครับมื้อนี้อุ้ยพี่น้องเอ้ยอือหน้าอย่างเดียวครับนัวอย่าไปไก่ห้างโตเด้อนี่เอออีหยังล่ะตกใจยังเนาะครับพี่น้องเอ้ย
ต่อบินผ่านเพิ่น
ว้ายต่อบินผ่านหัวเพิ่นห้องกากๆเลยว่าหั่นนี่เดี๋ยวว่าเพิ่นบ่ย้านดอกเพิ่นแขนพระอยู่ครับพี่น้องนี่ล่ะพ่อใหญ่ใบเพิ่นได้ไล่ดินกับประมาณห้าสิบเมตรครับพี่น้องมื้อนี้ประมาณสี่สิบถึงห้าสิบเมตรครับนี่ก็สิไล่มาเรื่อยๆครับนี่เพราะว่าคุณพี่เพิ่นสิเฮ็ดไว้หม้องปลูกหญ้าครับมื้อนี้ปลูกหญ้าไว้ให้ควายครับนี่อีกฝั่งหนึ่งก็สิหว่านข้าวครับพี่น้อง ระวังเตาถ่านเด้อ โอ้ยพี่น้องเอ้ย อยู่ไกลพ่อใหญ่ใบบ่ได้เด้อครับมื้อนี้ แสบหูอีกแล้วครับมื้อนี้ โอ้ยดันหน้าอย่างเดียวครับเฮามื้อนี้ ข้องแรกก็สิยากแหน่จักหน่อยครับเพราะว่าเพิ่นมีหญ้า หญ้าก็สิหนาแหน่จักหน่อยครับ เดี๋ยวดันข้องแรกก็สิยากแต่ว่า พอรอบสองรอบสามก็สิง่ายขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าหญ้ามันก็สิบ่มีครับนี่ ก็สิดันได้ง่ายๆเลยครับ พุ่นละประมาณ สี่ถึงห้าสิบเมตรครับนี่ก็สิได้ไล่ดินมาเรื่อยๆครับนี่ เพราะว่า กลางไหนาเพิ่นมันสูงครับพี่น้อง ก็เลยสิไล่ดินขึ้นมา อัดขึ้นมองปลูกหญ้าไว้ให้งัวเลยครับพี่น้อง นี่ล่ะครับ พื้นที่หัวมุมก็นี่ล่ะเพิ่นสิอัดให้มันเต็มไปเลยครับนี่ ไล่ดินขึ้นมาอัดให้มันเต็มไปเลยครับนี่ เต็มไปเลยครับ แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเพิ่นก็สิเอาไว้ใส่ หว่านข้าวครับ พ่อใหญ่ใบกินข้าวแล้วบ่ เราได้กินเอ็มร้อยอันนี้อันนี้ยังพ่อใหญ่ใบเฮามานี่
โอ้ไปกินมื้อนี้ไปกินบิ๊กมื้อนี้
บาด
กินบิ๊กผสมกาแฟ
โอ้ย สุดยอดหลายครับพี่น้อง บ่ได้กินกล้วยตัวมันจังสิมีที่เลี้ยงกล้วยกล้วย
เพิ่นบ่ได้ไล่แบบตามความเราเข้าใจเนาะ เพิ่นละว่าตามความเข้าใจไล่พุ่นแหล้วทิศพุ่นเลยติ เพิ่นละไล่หน้าดินทางนี้มามันหนาไปก่อน เนาะ เพิ่นละไล่หน้าดินมันหนาขึ้นมาเรื่อยๆก่อน
เพิ่นบอกแล้วเพิ่นบอกแล้วเดี๋ยวเราสิว่าไปนั่ง
แม่น
<laughs>
คันบอก ลาวสิบอกไปนั่งบ่ต้องปากบ่ต้องเว้าลาวสิว่า
เพิ่นใส่สมองอยู่เพิ่นว่าครับเพิ่นหูเบิดแล้วครับพี่น้องบ่ต้องบอกยากครับเพิ่นนี่ บอกเทื่อเดียวก็แล้วโลดครับ บ่ได้บอก ลำไรหลายเทื่อดอกครับเพิ่นผู้ใบ้นี่ บอกเทื่อเดียวเพิ่นจัดให้เลยครับพี่น้อง เราอาจจะเอามากองไว้ซื่อๆมั้งเดี๋ยวมาเล่ามาแล้วก็สิดันไปรอบเดียวไปเลยดินี่ ไปเบิ่งรถนี่ เราเอามา
แม่นอีหลีแม่นอีหลี
เราเอามากองไว้อะไรจังวะ
แม่นอีหลี
เออ เรามากองไว้กองไว้แล้วก็สิดันไปเทื่อเดียวไปเลยจังซี่นะ
อืมเห็นซะพ่อเนาะหมู่เพิ่นไปเฮ็ดแบบใดก็จกลงแต่บ่อนเจ้าเลิกเนาะ
แม่น
เลิกกันเป็นเป็นหลุมเลยนะ ผู้ไปแล้วเฮ็ดยังฉลาดอยู่
เราหูไปแล้วจังวะ
แม่น
เห็นบ่แล้ว เอามาไว้เห็นบ่แล้วก็สิดำมาเลยบัดนี้เห็นบ่ล่ะเต็มใบเมียแล้วครับพี่น้องอุ้ยกำลังเหลือๆครับนี่พี่น้อง อัดเทื่อเดียวไปเลยครับ นี่น่ะ มันก็สิสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆบาดนี้
บ่มีขวดหนาเนาะ
บ่มีครับบ่มี
บ่มีกันขวดหนาเลย
บ่มีเลย
บ่มีกันค่ายก่อนฮอดจุดหมาย
<laughs>
บ่มีกันค่ายดิ้นออกจากใบมีดก่อนเนาะ
ไว้ ลายดินประมาณห้าสิบเมตรกำลังบ่มีตกครับนี่ มีแต่ดันหน้าอย่างเดียวครับเพิ่นนี่สายาเพิ่นครับ
ถามมันเปียกๆเนาะ
แม่นครับถ้าปกติดันยากนะครับพี่น้องดินเปียกๆนี่ อันนี้กำลังบ่มีตกเลยครับพี่น้อง อัดมาเต็มใบมีดเลยครับนี่ น่ะ อัดมาเต็มใบมีดครับกำลังเหลือๆครับฟอร์ดเผาเดียวเฮามานี่ครับ นั่น สูตรเพิ่นสูตรเพิ่น นี่ล่ะครับ เป็นผลงานพ่อใหญ่ใบล่ะครับพี่น้อง อัดมาเต็มใบมีดเลยครับ ที่แรกก็ดันมากองไว้ซะก่อนครับ ที่แรกก็ดันมากองไว้กองไว้ครับ ถอยหลังอีกรอบหนึ่งยาวๆก็ดันมาทีเดียวเลยครับพี่น้อง อัดไปเลย รถฟอร์ดเข้ามานี่ครับก็ต้องย่าน บ่ต้องย่าน เปลืองน้ำมันครับ สั่งเหยียบอย่างเดียวครับมื้อนี้พ่อใหญ่บ้านเฮามื้อนี้ ก็เอาแบบบ่มีปีมีคุยเลยล่ะครับ เอามัน หงายท้องไปเลยล่ะครับมื้อนี้ เอ้ยพี่น้องเอ้ยเสียงดุเสียงดังครับพี่น้องเต็มใบมีดแล้วครับพี่น้อง เอาให้ทายพี่น้องมันไปยาวๆไปเลยครับนี่ สะใจแห้งครับ ความแรงของฟอร์ดเท่ามานี่ นี่ล่ะครับกำลังสิเข่าล็อกพอดีแล้วครับนี่กำลังสิเข่าที่ครับนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย รอบแรกก็รอบนั่นครับพี่น้องอัดเต็มใบมีดไปเลย ฝีมือของพยาบาลล้วนๆล่ะครับงานนี้เฮา ถ้าใครได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ครับนี่ หรือว่าใครได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับ จากช่องบ่าวเมืองศรี วี สองครับพี่น้องนี่ หรือว่าใครอยากกดติดตาม พ่อใหญ่ใบก็อย่าลืมนะครับเด้อช่องใหม่ครับ บ่าวเมืองศรี วี สองครับพี่น้อง จัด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 ห้อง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 พยาบาลก่อนให้เราดูเออเออเออ โดบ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  แม่ <laughs> อ่ะโดบโดบโดบให้พี่ให้น้องมาก่อน นี่ล่ะครับ
ไม่ตั้งราคาไปแล้ว
เออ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  บาดพี่น้อง ขบวนการหูอื้อตัวครับพี่น้องนี่ลำโพงบักใหญ่เลยครับ ตายแล้วครับพี่น้อง พูดนะโอ้ย โดบสปอนเซอร์ครับ พระเอกมิวสิกเข้ามานี่ครับ วันนี้ใบขาหูดครับมื่อนี้ บ่หูดแต่ไถหน้าเด้อครับนี่ เบิ่งแต่ลำโพงก็ฮู้แล้วครับว่าหูดซ้ำใดครับพี่น้อง <laughs>
พวก
เบิ่งแต่ลำโพงก็ฮู้แล้วว้ายอิหยังน้อบัดนี้คนนั้นอุ้ย
แล้วครับอยู่ข้างเทพ
บ่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับพี่น้องเอ้ยสิไปขับฮอบ่ครับ สิไปขับฮอบ่เฮ็ดแนวนี้
ไป ครับไม่น่าเป็นสิลองเพลงมา เลยนี่
แต่งตัวว่าสิว่ามันสิไปขับฮอครับนี่เบิ่งแต่หมวกก็ฮู้แล้วครับนี่ว่าแม่นนักบินครับพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ย สิไปขับฮอมันบ่มีมันมันมันบ่มีหม่องฮอลงเลยครับแถวนี้ โอ้ตายเลยเด้อครับเพลงมิวสิกเฮาคือเอ้ย เอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้โอ้ย โอ้ยเตรียมเตรียมมาอย่างคักเลยครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยผุนลำโพงเพิ่นครับพี่น้อง โอ้ยผุนเวทีเพิ่นมัดไว้ครับโอ้ย บ่ฮู้แต่ไถนาครับลำโพงก็โหดครับ
เอ้ยต่อสายไฟฟ้าเขาไม่ได้นะครับมันเป็น
โอ้ ย
สายสายสายของเรามันเป็นสายธรรมดานะครับสายไฟฟ้าเพื่อนเลยนะครับนั่น
เบ้ย <laughs> โอ้ยโหดหลายครับโหดหลาย
เอ้ยปวดเลยครับ
บ่าวเมืองศรีวี สองนี่มักแห้งครับบาดนี้ ว่าแม่นสิไปขับฮอครับนี่ โอ้
ทหารกันนะ
<laughs> หมวกกับหมวกทหารครับบาดนี้ ไปขับหม้อยี่ ขับหม้อยี่ห้อใดเนาะนี่เนาะ เฮ้ยพุ่นน่ะเพิ่นหาเพลงเลยครับพี่น้องนี่เพิ่นลีลาเพิ่นครับเฮ้ย เอ้ยพี่น้องเอ้ย ใส่ดันใส่จวดเฮาครับมื้อนี้พกลำโพงมานำครับพี่น้อง ใส่หูฟังเลยครับ ดังครับทงอยู่ครับ บ่แม่นเสียงเพลงนี่เสียงรถครับ
พูดวงเรามาในหัวรถไฟมาเนี่ย
ว้าย <laughs> โอ้ลีลาพญาใบนี่กินขาแน่วะครับพี่น้องเอ้ย พกลำพอกลำโพงมานำครับใส่หูฟังอย่างดีเลยครับ ผมเห็นแต่นักบินเท่านั้นละครับแบบนี้ อุ้ย นี่ล่ะครับเขาว่าฟอร์ดหกหกหนึ่งศูนย์เท่าเดียวครับพี่น้อง ความดุความดันก็อยู่นำพญาใบเบิดครับมื้อนี้มื้อนี้แขนผ้าครับพี่น้องเพราะว่าย่านหั่งต่อครับมื้อนี้ อุ้ยเอาไปมัดเสื้อผ้าไว้อย่างนี้ <laughs> โอ้ย โอ้ยระวังพระเฮียเด้อครับเดี๋ยวนี้อุ้ยพี่น้องเอ้ย อู้ตาตาตาโอ้ ถ้าใครได้เบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ครับ หรือว่าใครได้กดแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆครับ จากช่องบ่าวเมืองศรี วี สองครับนี่พี่น้อง แล้วคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม